โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำน้องปลากัดกัน วันนี้จะเปลี่ยนเป็นแบบ 100% นะคะ มุกจะถ่ายน้ำเก่าน้องลงในแก้วแบบนี้ก่อน แล้วก็เอาน้องลงมาด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ มุกถ่ายมือเดียวไม่ได้ซื้อที่ตั้งกล้องมานะ พอมุกเอาน้องแยกออกมาครบทุกตัวแล้ว มุกก็จะทำการล้างโหล ล้างเปลน้องด้วยนะคะ โดยเราจะใช้แค่ฟองน้ำกับน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ ล้างเสร็จปุ๊บมุกก็เอามาตากแดดนะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนเตรียมน้ำให้น้องค่ะ มุกก็จะใช้น้ำประปาที่พักไว้แล้ว 2-3 วัน ไม่ได้ใช้น้ำดื่มนะคะ ความสูงเอาแค่พอประมาณ รอบนี้มุกน่าจะเตรียมน้ำน้อยไปหน่อย จากนั้นก็จะใส่เกลือสมุทรลงไปนะคะ ไม่ใช่เกลือที่เราเอามาทำอาหารนะคะ ใช้ไม่ได้ค่ะ จะเป็นเกลือสมุทรที่ไม่มีไอโอดีน มุกกะกะเอาใส่หน่อยหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะฉีกใบหูกวางใส่ลงไปอีกหน่อยหนึ่ง ก็เตรียมเท่านี้แหละค่ะ จากนั้นก็จะเอาน้องมาปรับสภาพน้ำแบบนี้ ปกติมุกก็จะทิ้งไว้ประมาณ 30-40 นาที กันน้องตุยนะคะ พอปรับสภาพน้ำครบเวลาแล้ว ก็จะช้อนน้องลงมาในโหล อย่าลืมสังเกตนะคะว่าน้องซึมไหม พออีกวันมุกกลับมาบ้านค่ะ ก็เห็นว่าน้องเขาเนี่ยก่อหวอดแล้วนะคะ แสดงว่าคุณภาพน้ำเราใช้ได้เลย ทำให้เขามีสุขภาพที่ดี พร้อมผสมพันธุ์ค่ะ